สร้างพี่น้องมาเบิ่งสร้างจำเป็น สร้างอีหลีอีหลอ ช่างช่างช่าง น้ำ ก๊อกน้ำแตก ก็เลยสร้างก็เลยเอ็ดเอง สร้างก็เลยทำเอง ทำเองไม่ต้องเกรงใจใคร ช่างเรามาเอง วิศวะมาเอง วิศวะดินี่ วิศวกร คือบ่คือบ่พี่น้อง คือบ่
ตาย
นั่นนะ
เสียง
สร้างที่ง่ายเตียงได้บัดนี้ เพื่อนเบิ่งการเบิ่งท่าทางนั่นน่ะ เบิ่งท่าทางนั่นน่ะ เพื่อเพื่อสนใจไป เอ็ดอยู่เฮือนก๊อกน้ำเพื่อฮักเพื่อแตกกับสนใจกับติดต่อเด้อจ้ามีเบอร์โทรพร้อม
เอา อัน เจมิ่งอันนี้กับเจ๊พาเนาะ
อืมเจ๊พาเจ๊พาทำเองได้นี่ เจ๊พาทำเองเหมือนมัน นี่แหละคนอยู่ผู้เดียวนะพี่เหลือมันก็ต้องเฮ็ดเอาเองคนอยู่ผู้เดียวนะต้องเฮ็ดได้ทำได้ทุกอย่าง เราทำได้เนาะพี่น้อง เพื่อบอยอยู่ผู้เดียว อยู่ผู้เดียวมาหกสิบแปดปีแล้วนี่ คักบอ
หกสิบเก้าสิเอาโผ
หกสิบเก้าหกสิบเก้าเสียเอาผัวพะนะพี่น้อง ฟังเบิ่งดู หกสิบเก้าเสียเอาผัวพะสัน
เจ็ดสิบเอ็ดก็ตายเนาะ
อืม อัน หมอเพิ่นทักมาว่าอายุเจ็ดสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เจ้ากสิกลับบ้านเก่าว่าสัน นี่
ลองดู
ในเบิ่งเดี๋ยว ทำเองใช้เอง ทำเองใช้เองนักเลงพอพี่น้อง
วิศว
วิศวุบ วิศวูบ มีแม่นวิศวะวิศวูบ ลูกขึ้นนี่ก็หงายท้อง งานช่างเราก็เราก็ทำได้นี่
มันต่อกันเพราะมันเป็นอะไรมันเป็นน้ำกูบ่
กินเราก็ทำได้ ก๊อกท่อกันมันก็มีห้าวเหลวเฮ้ย ก็เอาไอ้น้อยต่อมังต่อข้อต่อมัน
จักไอ้น้อยไอ้ใหญ่แล้วมาปอบอันนั้นของกูไปเบิดไปเลยกัน
ไอ้น้อยไอ้ผู้อันผู้ดีไอ้ผู้ไอ้เจ้าตัดนะ ทางกระถางนะแม่นบ่ไอ้น้อยบ่
น้อยหรือมันต่อกัน
บ่
ปุ่นสร้างบัดลุก
สร้างลูกก็ไม่ได้ แล้วได้แล้วเห็นบ่ สำเร็จเลยพี่น้อง สร้างใหญ่เลยนะ วิศวะใหญ่ใช่ไหม
นี่ว่าแต่ใหญ่ว่าเท่าพร้อมเลย
ใช่ไหม <laughs> สร้างใหญ่วิศวะเท่าเห็นบ่นี่ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเห็นว่าบ้านๆเนาะนี่แหละ คลิปนี้ก็ปิดแต่โยโหนะพี่น้อง คลิปนี้ก็คือว่า ก๊อกน้ำแตกก๊อกน้ำหัก บ่มีคนซ่อมก็ต้องเฮ็ดเองต้องพึ่งพาตัวเองได้สำเร็จสำเร็จสำเร็จ สำเร็จอีหลีเห็นบ่บัดนี้เพื่อสิจ้างกับมาจ้างเด้อบัดนี้เด้อเดี๋ยวสิลงเบอร์โทรไว้
มีออนไลน์ดอกออกก๊อกละสิบบาท
เอาก๊อกละสิบบาทเพื่อนมานี่เนี่ยมีผักมีหญ้ามีพร้อม
บ่ เบิ่งท่ายืน
เบิ่งท่าเบิ่งท่าสร้างนู่นน่ะเบิ่งท่าสร้างเอารถ
ข้างเข้ารถ จำนี้ก็ได้ก
น้ำหดผักหดหิญ้าเห็นป่ะ
นพัก
เอ็ดก๊อกน้ำไว้ถ้าหดผักหดของนี่แหละพี่น้อง